สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับเจ๊แดงมื้อนี้ใน ลาวพัฒนาเซียนฝั่งธนเนาะค่ะเซียนฝั่งธนงวดแรกค่ะ เพิ่นก็ให้มาเป็นแนวทางในการ เสี่ยงซื้อ จะดีจะเด่นจะดังหรือจะพังอ่างวดแรกเนาะค่ะจับตามองเซียนใหม่ป้ายแดงเซียนใหม่ป้ายแดงเข้ามาช่องเจ๊แดงก็หลายผู้หลายคนบ่ว่า เลข เลขวันหวยออกแล้วก็หญิงมาศเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ เซียน ฝั่งธนเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ แดงท่าพระนะ ลาวพัฒนางวดประจำวันที่สิบสี่นะคะ งวดที่แล้วออกตัวใด งวดก็ ถูกบ้างไม่ถูกบ้างแต่ส่วนมากก็ถูกเนาะค่ะลาวพัฒนา เด่นนะคะเด่น เอาตัวเด่นสีแดงๆเลยค่ะเนาะ เด่น เด่นงวดนี้หรือว่ารูดนะ เด่น เจ็ด รอง ห้าค่ะ สิจับคู่ถูกบ่ถูก แม่นบ่แม่นเป็นจังใดฝากติดตาม รับชม รับฟัง มีกี่คู่ อืมบนล่างนะคะ บนล่างได้เลย อาจจะหลายคู่หน่อยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด นะคะแปดชุดนะคะพร้อมทั้งเลขสามตัวถ้าเลขสามตัวออกนี่ก็ โอ้โห คุ้มค่าเนาะค่ะ คุ้มค่าอย่าลืมฝากติดตามฝากไลค์ฝากแชร์ฝากซื้อสินค้าเจ๊แดงไม่ว่าครีมนะคะ ไม่ว่าครีมบำรุงสายตาเนาะ สิบสอง oil plus บำรุงสายตาอาหารเสริมนะคะแล้วก็ครีม ทากลางวันนะคะนี่ทากลางวัน ทากลางวัน อันนี้ทากลางวันอันนี้ทากลางคืนคอลลาเจนต้องข้ามหน้ากระชับค่ะ หน้ากระชับผิวนุ่มแลดูอ่อนวัยจริงๆค่ะ หน้าเรียบหน้าเนียนนะคะ เอาไปเลยค่ะเดี๋ยวเพิ่นมีตัววงกลมไว้นะ มีตัววงกลมด้วย เจ็ดศูนย์ ศูนย์ห้า ศูนย์สาม ห้าสาม เจ็ดห้า เจ็ดสาม หกตัว ค่ะท่านผู้ชม อีกสองตัว แล้วก็มี เก้าตัวนะคะ ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งแล้วก็ สามหนึ่งค่ะ จับตามองค่ะเลขเก้าตัวนี้แล้วก็มีสามตัวอีกสามชุดนะคะ เซียนฝั่งธน ลาวพัฒนาเซียนฝั่งธน เขียนชื่อเพิ่นก่อนค่ะท่านผู้ชม เซียนฝั่งธนเพิ่นฝากเบอร์โทรมานำเด้อค่ะมีปัญหาอะไรเรื่องหวย อยากถูกหวยโทรไปหาเพิ่นเลยค่ะเนาะ เซียนฝั่งธน ฝั่งไม่เอกฝั่งธน เบอร์โทรนะคะ ดูเองไม่บอกนะคะ มันอาจจะผิดนิดนึงแต่ว่า ไม่พูด ถ้าพูดอาจผิดกฎกติกาของเขาเนาะ ค่ะไม่โทษเพิ่นปรึกษาเพิ่นได้นะคะ แล้วก็มีสามตัวด้วยค่ะสามตัว สามเจ็ดหนึ่งค่ะออกกับคุ้มค่านะคะ คุ้มค่า ยาวนานเลยแหละ แล้วก็ มีวงกลมให้นำค่ะท่านผู้ชม มีวงกลมให้ด้วยนะคะ รอดูเน้นตัวไหนนะคะมีเน้นอยู่สามตัว มีเน้นอยู่สามตัวนะคะ เน้นตัวนี้ โอ้ยเลขหาม เลขหามนี่ช่างงามเหลือเกินค่ะท่านผู้ชม สองตัวเพิ่นวงให้ แล้วก็ นี่ค่ะ วงให้สามชุดเท่านั้นเนาะ วงให้สามชุด พิจารณาเด่นที่เจ็ดรองห้านะคะเจ็ดก็เจ็ดศูนย์ นะคะเจ็ดห้า เด่นห้าก็ศูนย์ห้า ห้าสาม เด่นเจ็ดก็เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งค่ะ เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง นะคะ ไล่เพื่อว่าเป็นความโดดเด่น จะได้เห็นสี นะคะ เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์คือตัวเด่น สามเจ็ดหนึ่ง ห้าเจ็ดห้าคือตัวเด่น เจ็ดหนึ่งคือตัวเด่นเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งศูนย์ห้านะคะ แล้วก็ห้าเจ็ดห้า อยู่ใส่ละเจ็ดห้าเพิ่นคือว่าวงให้ ฮะตัวเจ็ดห้าไม่ได้วงเนาะ นี่ค่ะเจ็ดห้าบ่ได้วง แคปหน้าจอไว้ค่ะท่านผู้ชมเซียนใหม่เซียนฝั่งธนนะคะ เซียนใหม่ป้ายแดงเซียนฝั่งธน อ๋อเจ๊แดงก็ได้ ถูกอากาศแล้ว เป็นไปเลย ค่ะ เซียนฝั่งธนเพิ่นก็ฝากเป็นแนวทางมากค่ะ ค่ะลายมือเพิ่นเนาะ เด่นที่เจ็ดรองห้าค่ะ เจ็ดศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์สามห้าสามเจ็ดห้าเจ็ดสามเจ็ดหนึ่ง ห้าหนึ่ง นะคะ สามเจ็ดหนึ่งสามห้าหนึ่ง ห้าเจ็ดห้าค่ะแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะเบอร์โทรมันกับเบอร์นี้ค่ะ ให้มา เซียนฝั่งธนนะคะ แคปหน้าจอใหญ่เลยได้เลยค่ะจังสิบ่ตาลายเนาะค่ะเนาะฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามสั่งซื้อครีมมาเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอ แคลเซียมแคแม็กแก้ปวดเกาปวดกระดูกลดบวมของเกานะคะ ปวดคอต่างๆนะคะนะ กินสองเม็ดหลังอาหาร เช้าทันทีนะคะ ทันทีเช้าทัน หลังอาหารทันทีนะคะสองเม็ดนะคะสองเม็ดกินให้ถึงกินตามคำ เออเขาบอกด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้แก้สายตาฝ้าฟาง นะคะ สายตาฝ้าฟาง เป็นยุงเป็นใยยามมื้อเช้านะคะต่อแดดเนื้อต่อแดดต่อลมต่อกระจกกินได้ค่ะ เนาะ คนที่จะผ่าก็ไม่ได้ผ่านะคะนี่กินไปเรื่อยๆตาสิคอยแกงแกงแกงไป สุขภาพท่านดีสายตาท่านดีก็ดีแล้วเนาะ ค่ะท่านผู้ชม สองเม็ดเหมือนกัน สองเม็ดหลังอาหารเช้าหรือเย็นก็ได้ค่ะ เป็นลักษณะนี้นะคะเนาะ ลักษณะนี้เลยเหมือนน้ำมันปลานะเป็นอาหารเสริมจะเป็นอย่างนี้แทบทุกคนเนาะ แต่เน้นที่สายตาค่ะสายตาดีมากๆเลย แล้วก็ครีมตัวนี้ทากลางคืนค่ะ ทากลางคืน นะคะ ทากลางคืนหอมอ่อนๆเนาะด้วยดอกอะไรฮะ ดอกกาสะลองอ๋อคิดว่าเอาแล้ว แถวบ้านเฮาว่ามีกาสะลอง มีตั้งแต่ภาคเหนือบ่ฮะ หรือแถวใดมี แถวอีสานน่ะจะบ่มีบ่ อยู่แถวบ้านเจ๊แดงว่ามีนะกาสะลอง หอมอ่อนๆเลยเพิ่นบอกว่า หอมกาสะลอง บ้านอีสานบ้านเฮามีแต่ดอกคัดเข่าเลยนี่ ดอกคัดเข่าดอกหอมดึกเออหอมดึก ตอนเช้ามามันจะหอม ดึกมาตีสี่ตีห้านี่มันจะหอมคักดอกหอมดึกเนาะ หรือดอกวันตื่นเช้าเนาะ เขาเรียกดอกหอมดึก ค่ะท่านผู้ชม ถ้าจนผิวเรียบเลย ผิวเรียบเลยค่ะ ผิวเรียบเนียนเลย แต่ก่อนหลังมือไม่เป็นอย่างนี้เนาะ หลังมือไม่เรียบอันนี้เรียบเลย มันจะเป็นหยาบๆเป็นลูกขุมขนอย่างสิล่ะ แต่ตอนนี้มันเรียบนะ มันเรียบมันตึงด้วยนะมันตึงด้วยนะจะบอกให้ มันตึงด้วยมือคนแก่อายุหกสิบสาม <laughs> อวดหน้าดีกว่าเจ๊แดงยังมาอวดมือติ อวดหน้าก็เห็นแล้วเบื่อแล้ว ขอโทษขออภัยนำความบ่สวยงามมาให้ท่านเบิ่งนะคะ แต่มันก็จริงๆนะถ้าเขาคนหนุ่มกว่านี้เขาเปรียบเทียบว่าถ้าหน้าเฮามันสิส่ำใดนะขนาดถ้ามือยังส่ำนี่ถ้าหน้าสิส่ำใดเนาะ นะนี่ค่ะ ปกติมันสิบ่เป็นลักษณะนี้เด้ อันนี้กล้องเขาจับเนียนละเอียดเลย กล้องจับเห็นทุกลูกขุมขนเหี่ยวหม่องใดเนาะ ฝากไว้เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อขอขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเอ้า เสี่ยวเล่าตาปากน้ำโพกับเหล้า กับแอดกาแฟดำมาฝากเด้อค่ะท่านผู้ชมเนอะมื้อนี้เนอะขอให้ท่านโชคดีค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ